ซ้ายนะข้างขวาเนี่ย ฝั่งนี้ยังดีๆอยู่
อ่ะ
ฝั่งนี้ยังสวยงามอยู่นะ เรียกว่ารถหนักข้างขวา
อืม
บ่หลาย ว่างของบักกึงวะ
มันโดนกระแทกถูกแล้วเนี่ยมันเอาฝั่งนี้ขึ้น
ไม่ใช่เรากระแทกกระแทกไงล่ะ
เออมันโดนหัวมันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่นี่เนี่ยมันโดนเนี่ย
ใช่ เป็นเหมือนกันเลยแหละ
มันก็ค่อยสึกมันก็ค่อยสึกสึกลง
กระแทกแล้วมันรวมขึ้นทั้งนี้ มันหลวมขึ้นทั้งทึ่ง โอ้ยหิวข้าวแล้วไม่ใช่จะเที่ยงแล้วเลยนี่
ยังไม่เที่ยง
ยังถอดไม่ถึงไหนเลยจะเที่ยงแล้วเลย
สิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้าแล้ว
ก็จะเที่ยงแล้ว
โอ้ยวางสักไรก็ได้ เออ นี่ขางอะไรนี่ขางนี่เราเป็น
ข้างขวาบ่
ฮะ
ข้างขวาบ่
ข้างซ้ายแล้วเป็นยางข้างซ้ายเป็น
ข้างซ้ายไม่ได้เสียเลย
นั่นยางข้างซ้ายเสียน่ะ
ไม่สิเสีย
ดอกมันน่ะลุกอ่ะ
ลุกบ่
เออดอกมันเสียน่ะ
บ่แม่น
ดอกมันลุกก็สำคัญน่ะ
อ๋ อย่างฟังพุ่นลูกหมาฟังพุ่นเสียแล้วย่างฟังพี่ลุกบ่ เป็นไปได้นะ
เรือข้างข้างเจนนี่ไว้ข้างคุณ อันนี้ไว้ข้างซ้าย เจนนอนนี่ไว้ข้างซ้าย
โอเค โอ้ยเข้าไม่ได้
ไหวฟังเนี้ย ไอตัวบนก็ขาดละลูก
อ่ะ
เนี่ยลูกหมากตรงนี้ก็ไปแล้วเนี่ย แต่ว่าก็แน่นอยู่
เอางั้นอย่าอย่าไปชี้
เปลี่ยน ทีทีละรอบทีละรอบกัน
อันนี้
เอาทำมันเสร็จ
อันนี้มันเปลี่ยนทีหลังได้อยู่
แต่ปล่อยให้ทำก็ทำไม่เสร็จมันยุ่งยากอยู่
เออ เปลี่ยนทีหลังอีก ฝั่งนี้ลองโยกดูซิมันโยกไหม
โอ้คงมาโยกกันบ้าง
ฮะ ไม่ไม่เนี่ยไอตัวเนี้ย บูทล่างอ่ะ
ตัวไหน
ถ้าโยกก็โยกทั้งคันแต่ก่อนนี้เขาด้านนี้โยกทั้งคันเลย
อันนี้ยัง
โยกหมดเลย
ยังโอเคอยู่ ไม่โยกเท่าไหร่แต่ฝั่งนี้ไปแล้ว
จาระบี ออกเลย
หนัก
พอๆกันเหรอตรงนั้น
ฮะ
ดู
ไม่ค่อยหลวมมั้งฝั่งนี้มันแน่นๆอยู่
ปกติ เสมอกัน
ทีนี้อันนี้ฝั่ง ครับเขาขึ้นแบบนี้ ไม่ เป็นทักแก เผาคู่เลย
ไหมไหม
เผาทั้งคู่เลย เผาให้หมด เจ็บมือมาดึง อยากจะออกอีก โอ้ เขาขัด อยู่แล้ว ใส่มาไม่ตรง
ฮะ
ใส่เอียงๆหน่อยนึง มันเลยขัดออกยาก มันเอียงๆหน่อยนึง มันเลยออกยาก เลย มิดซี
อะไรในเมืองไทยตัว โรงงานอยู่ในคมตัวนี้
โรงงานใด ไหน
ที อาร์ ดับเบิลยู
ยี่ห้อมัน ที อาร์ ดับเบิลยูนั้น
ก็แมนโรงงานนี่
ของดีมาละ
แล้วแล้ว มันที่คือของที่รถมากพ่อ
ตาเคยเปลี่ยนยัง
ยัง ของ ตัวนี้บ่จำบ่ได้ว่ามัน มันเคยเปลี่ยนเทื่อนึง ไอ้เบิ่งเบิ่งลักษณะนี่ว่าของ
เปลี่ยนเปลี่ยนเนี่ยยี่ห้อคีรา
นะ
ยี่ห้อเครา
ยี่ห้อหยังก่อน
เครา เครา
เซรา
แม่
ตัวนี้เคยเปลี่ยนเลย มันสองข้างบ่
ไอ้บูทบูทเคยเปลี่ยนหรือเปล่า
นี่ไหนพูดไหน
บูทบูทน่ะ
ตัวนี้นะ
แม่น
ยัง นอกเปลี่ยนหมดแล้ว
อืม
จะคันชักกันหรือว่าเปลี่ยนเหรอ ว่าสิเปลี่ยนกันยังบ่ได้ว่าหาอะไรบ่ตรง
ต้องถ่ายรูปไว้ เฮ้ย
อืม
เนี่ย จะเดินออกไม่รู้เรื่อง
มาฮ้อน
มันร้อนหรือเปล่า
คือกันอยู่
เนี่ย
ตอนนี้ยังบ่เป็นปานเฮ็ดตัวนี้ตัวนี้โง่แห้ง
ตัวนี้เสียแล้วเนี่ยตัวนี้ เนี่ย นะขึ้นลงเลยเนี่ยนะ
อืม
รับน้ำหนักเยอะกว่าหรือเปล่าฝั่งนู้น
แต่ตัวนี้ ตัวนี้ยังแน่นอยู่
อืม
ตัวนี้ถ้าใส่ก็ใส่ได้อยู่ แต่ว่าน้ำก็เข้าแล้วล่ะใช่ไหม นะ เอา